บทที่ห้าสิบเจ็ดเด็กหนุ่มรูปหล่อผู้ครองความนิยม การประลองคู่ต่อไปเริ่มต้นทันที การต่อสู้ของคู่ที่สามเป็นสิ่งที่กระทบจิตใจของศิษย์สำนักฝั่งใต้อย่างมาก หลู่กวงที่น่าจะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายไปได้ กลับถูกปัดตกจากการแข่งขันด้วยฝีมือของเหลียงเฟยเสวี่ยไปเสียแล้ว ความหวังเดียวของสำนักฝั่งใต้ในตอนนี้คือหวังเสี่ยวฉือ ผู้ที่มีชื่อในเรื่องความทนทานและร่างกายที่แปลกประหลาด ความแข็งแกร่งของคนคนนี้ถือว่าประมาทไม่ได้เลยทีเดียว หากแต่เด็กหนุ่มก็ดันโชคร้ายที่มาได้คู่ต่อสู้เป็นหลี่มู่อเวียนอ ผู้นำลำดับหนึ่งของพันธมิตรทั้งเจ็ด แล้วก็เป็นไปตามที่คาดหลี่มู่อเวียนอผู้เจิดจรัสสามารถเอาชนะหวังเสี่ยวฉือด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ตัวแทนจากสำนักฝั่งใต้ถูกคัดออกจนหมดเช่นเดียวกับสำนักฝั่งตะวันตก ส่วนผู้เข้าแข่งขันจากสำนักตอนกลาง พวกเขาก็ยังคงไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง ทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะชนะมากทีเดียว ในการประลองคู่ที่สี่หลินซิ่นเด็กหนุ่มรูปหล่อจากสำนักฝั่งเหนือจะต้องปะทะกับเฉินเชื่องอผู้คลั่งไคล้ในวิทยายุทธและเป็นผู้นำลำดับสามของพันธมิตรทั้งเจ็ด การต่อสู้ในครั้งนี้ดึงดูดความสนใจของสาวๆในสำนักได้อย่างมากทีเดียวด้วยหนุ่มน้อยหลินซิ่นมีหน้าตาหล่อเหลาที่ทำให้เด็กสาวทั้งหลายต้องอ่อนระทวยไปตามๆกันและนอกจากหญิงสาวจากสำนักฝั่งเหนือเองแล้วสาวงามมากมายจากสำนักย่อยอื่นๆเองก็ยังส่งเสียงเชียร์กับเขาด้วย หลี่อีรั่วเทพธิดาจากเมืองซีหยางก็ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนด้วยเช่นกัน ความงามของนางที่ดูละเอียดอ่อนและมีเสน่ห์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้นั้นเปล่งประกายสู้กับแสงอาทิตย์ ไม่ว่านางจะเดินเหินไปที่ใดความสนใจก็จะต้องมุ่งมาที่นางเสมอ พวกศิษย์อวดเก่งหลายคนพยายามจะเข้าหาหลี่อีรั่วเพื่อทำความคุ้นเคยกันนางหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ต้องถูกปฏิเสธทุกรายไป เด็กสาวผู้ภาคภูมิกับหลี่ฉานหยางญาติของนาง พร้อมทั้งเซียวเฉิงซวนและเฉาเหยี่ยนถูกจัดให้อยู่ในสำนักฝั่งตะวันตกด้วยกัน โดยเฉพาะหลี่ฉานหยางที่ได้เป็นตัวแทนในการประลองครั้งนี้ด้วย แต่โชคร้ายที่เขาถูกคัดออกตั้งแต่รอบแรกแล้ว ผลการประลองที่น่าเศร้าของสำนักฝั่งตะวันตกทำให้หลายหลายคนต้องผิดหวังแต่การพ่ายแพ้ในรอบที่สามนั้นก็เป็นเพราะคนของพวกเขาต้องสู้กับคนที่แกร่งที่สุดในหมู่ศิษย์จึงถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของสำนักอยู่พอสมควรดังนั้นทุกคนในตอนนี้จึงมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อรับชมการต่อสู้ในรอบต่อๆไป อันที่จริงแล้วหลี่ฉานหยางกับเซียวเฉิงซวนมีข้อขัดแย้งกันอยู่เล็กน้อยในตอนแรกเริ่ม แต่เมื่อทั้งสองได้เข้ามาสังกัดในสำนักย่อยเดียวกันแล้ว พวกเขาก็กลับกลายมาเป็นสหายกันไปเสียอย่างนั้น ไม่นานนักการประลองก็เริ่มขึ้นบนเวทีอีกครั้ง การต่อสู้ครั้งนี้ใช้เวลายาวนานถึงหนึ่งชั่วยามนานกว่าการต่อสู้ของคู่อื่นๆทั้งหมดในรอบนี้จนในที่สุดผลการประลองออกมาโดยที่หลินซิ่นรูปหล่อเป็นผู้เอาชนะเฉินเชื่องอผู้คลั่งยุทธไปได้อย่างผิดความคาดหมาย การต่อสู้ของเฉินเชื่องอค่อนข้างธรรมดาแต่แฝงไปด้วยความดิบและป่าเถื่อนเขาหมายมั่นว่าจะขยี้ความมั่นใจของคู่ต่อสู้ด้วยพลังที่น่าทึ่งของตัวเอง ส่วนหลินซิ่นนั้นกลับต่อสู้อย่างมีแบบแผนและมีชั้นเชิง ครั้งนี้เขาได้คู่ต่อสู้ที่ไม่ตรงกับทักษะของตัวเองสักเท่าไหร่จึงทำให้ต้องปะทะกันนานถึงหนึ่งชั่วยาม จุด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  จนในที่สุดหลินซิ่นก็สู้จนเฉินเชื่องอหมดแรง และเอาชนะไปได้ด้วยความอดทนที่น่าเหลือเชื่อ ไม่น่าสนใจเอาเสียเลยเจ้านี่เหมือนกับลูกอมเหนียวเหนียวที่เขี่ยยังไงก็ติดแน่นไม่ยอมหลุด ข้าไม่พอใจกับการประลองครั้งนี้เลยจริงๆน่าเบื่อมาก เฉินเชื่องอบ่นงึมงำ เด็กหนุ่มเป็นคนง่ายๆไม่คิดอะไรมากและบ้าบิ่นเล็กน้อยในเวลาเดียวกัน แต่ถึงกระนั้นเขาก็มีพรสวรรค์ในการใช้เชิงยุทธไม่น้อยทีเดียว หลินซิ่นได้แต่ยิ้มกอเรมอไม่โต้ตอบสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามพูดเลยแม้แต่คำเดียว หน้าตาที่งดงามของเขาทำให้เด็กสาวทั้งหลายส่งเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งและตะโกนชื่อหลินซิ่นดังระงมทั่วบริเวณ ทำให้หลินซิ่นกลายเป็นศัตรูสาธารณะของเด็กหนุ่มทุกคนในสำนักไปแล้วในตอนนี้ การต่อสู้ถัดมาเป็นคู่ของศิษย์ที่มาจากกลุ่มพันธมิตรทั้งเจ็ดด้วยกัน เฝิงสิงจอวินผู้นำลำดับห้าสามารถเอาชนะเหอเฟยออยผู้นำลำดับเจ็ดไปได้ในรอบนี้ เป็นที่เห็นได้ชัดว่าศิษย์สำนักตอนกลางต่างก็ไม่พอใจกับการจับคู่ในการแข่งขัน ทว่าพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะทั้งเจ็ดคนต่างก็ผ่านเข้ามาในรอบ สิบสาม คนแปลว่าพวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะต้องปะทะกันเองได้เลย การต่อสู้ผ่านไปแล้วห้าคู่ด้วยกัน ในที่สุดก็ถึงเวลาของม้ามืดอย่าง ติงห้าวอ มันเป็นเวลาช่วงบ่ายที่อากาศเย็นกำลังพอดี เสียงผู้คนพูดคุยด้วยความตื่นเต้นดังถรมไปทั่ว ในระยะสองลี้รอบเวทีประลองที่หนึ่งมีผู้ชมรอดูการประลองของคู่สุดท้ายอยู่อย่างหนาแน่น หวังเสี่ยวชีและจางฝานต่างก็จัดการให้ศิษย์ฝั่งตะวันออกตะโกนชื่อติงห้าวอดังสนั่น พวกเขาส่งเสียงเชียร์ติงห้าวอกันอย่างเมามันทำให้บรรยากาศโดยรอบนั้นดูวุ่นวายไม่น้อย ไม่น่าเชื่อว่าติงห้าวอเองก็เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆกับเขาด้วยเช่นกันเสียงเชียร์จากเด็กสาวมากมายนั้นดังไม่แพ้หลินซิ่นรูปหล่อจากสำนักฝั่งเหนือเลยทีเดียว เอาเลยศิษย์พี่ติง ศิษย์พี่ติงข้ารักท่านเจ้าคะ ศิษย์พี่ติงท่านหล่อสุดๆไปเลย ศิษย์ที่เป็นหญิงจากสำนักฝั่งตะวันออกตะโกนกันอย่างเปิดเผย เสียงเหล่านั้นทำให้บรรยากาศขององค์การประลองอบอุ่นและสนุกสนานมากขึ้น และเพราะความโกลาหลของสาวๆรอบเวทีนั่นจึงทำให้คนอื่นสังเกตเห็นว่าติงห้าวอก็มีรูปร่างหน้าตาที่ดีไม่แพ้หลินซิ่นจากสำนักฝั่งเหนือเลยสักนิด โดยเฉพาะผิวพรรณของติงห้าวอที่ขาวเนียนเหมือนงาช้างและใบหน้าที่หล่อเหลาได้รูปของเขา รวมถึงท่าทางนิ่งๆนั้นทำให้เด็กหนุ่มดูเหมือนก้อนเมฆที่ลอยไปอย่างช้าๆและกระแสน้ำที่สงบนิ่ง แล้วไหนจะร่างกายอันแข็งแกร่งที่แสดงพลังในการต่อสู้กับตงยี่เมื่อวานนี้อีกเล่า นั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าเขามีมัดกล้ามเนื้อที่สวยงามและสมบูรณ์แบบไร้ที่ติขนาดไหน ซึ่งความหล่อเหลาขนาดที่ว่านี้มันก็ทำให้สาวๆทั้งหลายแทบหยุดหายใจ ที่ด้านล่างเวทีประลอง ติงห้าวอเดินช้าๆขึ้นไปบนเวทีพร้อมกับโบกมือไปด้วยการกระทำดังกล่าวเรียกเสียงเชียร์จากศิษย์สำนักฝั่งตะวันออกและสาวๆจากสำนักย่อยอื่นได้เป็นอย่างดี ภาพดังกล่าวทำให้หลี่อีรั่วหลี่ฉานหยางและเซียวเฉิงซวนที่ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนรู้สึกหงุดหงิดใจอย่างบอกไม่ถูก เจ้านี่ก็ด้วยสินะข้าไม่คิดเลยว่ามันจะมาได้ไกลถึงเพียงนี้ ไม่ใช่เล่นๆเลย หลี่อีรั่วผู้เย่อหยิ่งคิดอย่างริษยาแล้วอยู่ๆเด็กสาวก็นึกขึ้นถึงตอนที่นางได้เห็นรอยยิ้มกระชากใจของติงห้าวอขึ้นมา ทันใดนั้นหัวใจของนางเต้นระรัวจนแทบหลุดออกมาจากกลาง เจ้านั่นเป็นแค่เด็กธรรมดาธรรมดาที่ข้าเจอข้างบ่อน้ำกระบี่พิสุทธิ์ ตอนนี้ข้าเปรียบกับเขาไม่ได้เลยสักนิด นี่สินะที่เขาเรียกว่าโชคชะตา เด็กหนุ่มมองไปที่ติงห้าวอเห็นได้ชัดว่าหลี่ฉานหยางไม่พอใจ สักวันข้าหลี่ฉานหยางจะไปยืนอยู่ที่เวทีใหญ่นั่นและผู้คนจะส่งเสียงเชียร์ข้าแบบนี้เช่นกัน ข้าเดาไว้ไม่ผิดเลยติงห้าวอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆช่วงแรกที่เข้าสำนักกันมาเขาก็โดดเด่นมากอยู่แล้วอยากรู้นักว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนในการประลองนี้เจ้านั่นจะสู้กับหลี่มู่อเวียนอหลี่หลานแล้วก็เหลียงเฟยเสวี่ยอได้ไหมเซียวเฉิงซวนเลิกคิ้วขณะคิดในใจ ในตอนนี้ใครๆต่างก็ส่งเสียงเชียร์ติงห้าวอกันยกใหญ่เว้นแต่เพียงคนของสำนักตอนกลางเท่านั้นซึ่งสำหรับตัวติงห้าวอเองเขาก็ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าตนเองนั้นเป็นที่นิยมในหมู่ศิษย์ด้วยกันเองจนถึงขนาดที่มีเสียงเชียร์กระหึ่มเช่นนี้ ก่อนหน้านี้เด็กหนุ่มแทบจะไม่มีตัวตนในสำนักเลยแต่ด้วยความที่เป็นม้ามืดเขาจึงได้มาเฉิดฉายเป็นหนึ่งในสิบสามคนสุดท้ายขององค์การประลองใหญ่ระหว่างห้าสำนัก จุดจุดจุด ติงห้าวอไม่รู้เลยว่านั่นเป็นเพราะการที่ตัวเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาเช่นเดียวกับศิษย์ส่วนมากในรายชื่อที่เข้าสำนักมาพร้อมกันทำให้ทุกคนต่างรอคอยปาฏิหาริย์และเข้าใจความรู้สึกของกันและกันดีด้วยเหตุนี้ติงห้าวอจึงถูกมองว่าเป็นตัวแทนของคนกลุ่มที่ว่านี้นั่นเอง เมื่อได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเช่นนี้เด็กหนุ่มจึงมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้ครอบครองความนิยมของสำนักโดยที่เขาเองไม่รู้ตัวเลย ในขณะนั้นที่บริเวณด้านนอกเวทีไม่มีใครสังเกตเห็นดวงตาคู่สวยที่กำลังจ้องมองติงห้าวออยู่อย่างเงียบๆในตานั้นส่องประกายเหมือนดวงดาวในเวลากลางคืนที่มืดมิดดูซับซ้อนอย่างบอกไม่ถูกและที่สำคัญมันยังแฝงไปด้วยความประหลาดใจ บทที่ห้าสิบแปดกระบี่กำหนดชัย บนเวทีประลอง ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกล้าถึงเพียงนี้ซุนจิ่วเทียนขยับมุมปากด้วยท่าทางดูถูกเขามีรูปร่างค่อนข้างใหญ่แต่ไม่ถึงกับอ้วนดังนั้นจึงยังดูดีอยู่พอสมควรส่วนสายตาของติงห้าวอในตอนนั้นมันก็เต็มไปด้วยแววเหยียดหยามและดูยั่วโมโหซึ่งผิดกับภายในใจของเขาที่ยังคงสงบนิ่งอยู่เช่นเดิม รอบเวทีเต็มไปด้วยเด็กสาวมากมายที่กำลังส่งเสียงอย่างบ้าคลั่งและหาว่าซุนจิ่วเทียนนั้นเย่อหยิ่งเหลือเกิน โหเดี๋ยวนี้น้องสีก็ดังไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ ไม่คิดเลยว่าพอได้เจอกับติงห้าวอเขาจะกลายเป็นศัตรูของสาวๆในสำนักเสียอย่างนั้นศิษย์ผู้พี่เฉินฉีตงลูบคางด้วยความรู้สึกประหลาดใจ หน้าขาวๆนั่นดูอ่อนแอเหลือเกินเจ้านั่นน่ะคู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของน้องสี่จริงหรือ ผู้หญิงพวกนี้สายตาสั้นกันจริงๆมองอะไรไม่ออกเลยหรือไงกัน คนอื่นๆในกลุ่มพันธมิตรทั้งเจ็ดต่างส่ายหน้าด้วยความท้อใจกับสถานการณ์ตรงหน้า เหลียงเฟยเสวี่ยอก็เช่นกันเขาส่ายหน้าและกล่าวว่าน้องสี่ควรระวังมากกว่านี้พวกเราไม่รู้เลยว่าติงห้าวอคนนั้นมีพลังมากแค่ไหน หลี่มู่อเวียนอพยักหน้าเห็นด้วย คนเขาว่ากันว่าติงห้าวอเป็นม้ามืดที่โชคดีตลอดการประลองนี้ เจ้านั่นได้คู่ต่อสู้ที่อ่อนแอกว่าตัวเองทุกรอบ แต่นั่นก็คงเป็นแค่ความคิดอคติของคนพวกนี้มากกว่า เขาน่ะเป็นถึงมือกระบี่อันดับหนึ่งของสำนักฝั่งตะวันออกเชียวนะ ยังไม่มีใครเคยเห็นพลังที่แท้จริงของติงห้าวอมาก่อน เพราะฉะนั้นเจ้านั่นอาจจะมีกลเม็ดบางอย่างแอบแฝงไว้ก็ได้ ทั้งหลี่มู่อเวียนอและเหลียงเฟยเสวี่ยอต่างก็เป็นที่เคารพในกลุ่มพันธมิตรทั้งเจ็ด และเมื่อพูดไปเช่นนั้นคนอื่นๆก็จึงเริ่มสังเกตการต่อสู้นี้อย่างจริงจังมากขึ้นตามไปด้วย ที่บนเวทีประลอง ทำไมเจ้าไม่เริ่มก่อนเล่าถ้าเจ้าแพ้จะได้ไม่ต้องอายสาวๆไงไม่งั้นชื่อเสียงของเจ้าจะเสื่อมเสียเอาได้ ขณะที่กรรมการกำลังตรวจสอบอุปกรณ์และอาวุธของทั้งสองฝ่าย ซุนจิ่วเทียนก็ยังคงเหน็บแนมติงห้าวอต่อ ในขณะที่ติงห้าวอนั้นยังคงใจเย็นและดูไม่หงุดหงิดแม้แต่น้อย เจ้ามันแค่คนตัวเล็กๆที่แทบไม่มีใครรู้จักที่ผ่านมาเจ้าก็แค่โชคดีถึงได้ผ่านเข้ารอบ สิบสาม คนมาได้เจ้าคิดจริงเหรอว่าจะเป็นผู้ชนะขององค์การประลองใหญ่นี้ได้ ซุนจิ่วเทียนยังคงยั่วโมโหติงห้าวออยู่เรื่อยๆ แววตาของติงห้าวอยังคงสงบนิ่งเช่นเดิม ราวกับว่าคำพูดของอีกฝ่ายไม่ได้กระทบเขาเลยสักนิด ดูเหมือนนะว่าเจ้าอยากแข่งจนตัวสั่นสินะ แต่ข้าแนะนำว่าให้เจ้ายอมแพ้เสียตั้งแต่ตอนนี้ ลำดับของเจ้านะอยู่ที่หนึ่งร้อยส่วนข้าได้ลำดับหกสิบสี่แปลว่าเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เหมาะสมสำหรับข้า เจ้าจะแพ้เปล่าๆหน้าลงไปจากเวทีในตอนที่เจ้ายังมีโอกาสจะดีกว่านะ ซุนจิ่วเทียนไม่หยุดพูดเลยจริงๆและความคิดของเขามีแต่เหยียดหยามติงห้าวอทั้งนั้น กรรมการทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย เขาไม่พบอาวุธซุกซ่อนใดๆในตัวผู้เข้าแข่งขันทั้งสองแล้วจึงเดินลงเวทีไป จากนั้นการต่อสู้จึงเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ทำให้บรรยากาศรอบเวทีนั้นตึงเครียดขึ้นทันที ห้าห้าติงห้าวอนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้วนะที่จะลงจากเวทีนี้ไป ไม่งั้นเจ้าจะต้องพ่ายแพ้อย่างขมขื่น ซิวจุนเทียนหัวเราะสะใจแล้วค่อยๆชักกระบี่ที่เอวออกมา ประกายแสงเยือกเย็นจำนวนมากกระจายไปทั่วเวทีประลองดูเหมือนหยดประหลอดที่สาดกระเซ็น ความผยองของซุนจิ่วเทียนได้กระตุ้นความเกรี้ยวกราดในตัวของเหล่าศิษย์สำนักฝั่งตะวันออกและสาวๆที่เชียร์ติงห้าวอโดยเฉพาะจางฝานและหวังเสี่ยวชี ทั้งสองคนตะโกนด่าทอดังก้องทั่วบริเวณนั้น ติงห้าวอยกมือขึ้นเล็กน้อยแล้วย่อตัวต่ำลง ปรากฏเป็นท่วงท่าที่ดูแปลกประหลาดเสียเหลือเกิน เสียงเชียร์รอบเวทีเงียบลงในทันที เสียงกรี๊ดของสาวๆรวมถึงเสียงของจางฝานและศิษย์คนอื่นๆหายไปขณะที่ทุกคนพากันจับตามองติงห้าวอที่ยืนอยู่กลางเวที เมื่อเห็นดังนั้นสีหน้าของหลี่หลานหลี่มู่อเวียนอและคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปโดยพร้อมเพรียงกันพวกเขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ว่าการที่จะทำให้ทุกคนจะเงียบลงได้เช่นนี้คนคนนั้นจะต้องมีระดับหรือยศสูงพอสมควร ดังนั้นในตอนนี้ใครก็ตามที่พยายามจะล้อเลียนติงห้าวจะต้องโดนเสียงรอบข้างด่าทออย่างแน่นอน ที่บนเวทีประลอง ติงห้าวอชักกระบี่ออกมาจากด้านหลังอย่างคล่องแคล่วแล้วถือมันไว้ที่บริเวณกลางหน้าอก เขาขยับเล็กน้อยและมองเขมองอไปที่ซุนจิ่วเทียนด้วยแววตาเป็นประกาย ผู้นำลำดับสี่ของพันธมิตรทั้งเจ็ดรู้สึกขนหัวลุก เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกเป็นเป้าหมายของปีศาจ กล้ามเนื้อของเด็กหนุ่มหดเกร็งไปทั่วทั้งร่าง ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อยู่ๆติงห้าวอก็พูดขึ้นมา เจ้าว่าอะไร ซุนจิ่วเทียนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าเข้าถึงตัวข้าได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เจ้าชนะไปเลย ติงห้าวอประกาศกร้าว ซุนจิ่วเทียนตะลึงกับคำพูดนั้นจากนั้นความโกรธของเขาก็กลายไปเป็นเสียงหัวเราะเยาะ เจ้านี่ยโสจริงเชียวอย่ามาโทษข้าทีหลังก็แล้วกันที่ไม่อ่อนข้อให้เจ้า กอง กอง กองง เสียงระฆังดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าการประลองได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ วูบ ติงห้าวอใช้กระบวนท่า ก้าวย่างพญาหงส์ด้วยเท้าทั้งสองของเขาชุดสีเขียวของเด็กหนุ่มชายปลิวว่อนไปในอากาศราวกับลูกธนูที่พุ่งไปอย่างรวดเร็ว ผมดำสลวยนั้นปลิวไปด้านหลังตามทิศทางลมขณะที่เขาพุ่งตรงเข้าหาซุนจิ่วเทียน ฮ่าฮ่าเจ้ากล้ามากที่มาทำเก่งต่อหน้าข้า ไอ้ที่เจ้าทำนะเรียกว่าก้าวย่างพญาหงส์ไม่ได้ด้วยซ้ำ ซุนจิ่วเทียนหัวเราะเสียงดังดวงตาของเขาปรากฏแววสบประมาทความคิดจะหลบการโจมตีตรงหน้าไม่มีแม้แต่น้อย ในมือของเขาถือกระบี่เหล็กกล้าเล่มงามชี้ลงบนพื้น เสื้อผ้าและผมยาวของซุนจิ่วเทียนปลิวสะบัดไปกับลมที่กำลังพัดอย่างบ้าคลั่ง จุดจุดจุด ซุนจิ่วเทียนตั้งใจแล้วว่าจะขยับก็ต่อเมื่อติงห้าวอเข้าใกล้เขาในระยะสามสิบชั่วนอเท่านั้น ลำแสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากดวงตาทั้งสองของซุนจิ่วเทียน ทันใดนั้นกระบี่เหล็กกล้าในมือของเขาก็สั่นสะท้าน มันส่งเสียงคำรามราวกับมังกรกระบี่นั้นส่องแสงสว่างจ้าไปทั่ว ทำให้ร่างแข็งแรงของเขาดูดุร้ายขึ้นในเวลาเดียวกัน เช่นเดียวอุณหภูมิโดยรอบที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มันคือกระบี่มังกรแหวกว่าย และพลังปราณอัคนี เสียงคำรามราวกับฟ้าผ่าดังก้องทั่วเวทีประลองและบริเวณโดยรอบ ศิษย์ในกลุ่มพันธมิตรทั้งเจ็ดล้วนแต่เป็นผู้ที่มีฝีมือด้วยกันทั้งสิ้น ซุนจิ่วเทียนเป็นอยู่ในลำดับที่สี่ในกลุ่มพันธมิตรทั้งเจ็ด เขาฝึกยุทธมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้กำลังจะเปิดจุดลมปราณที่สามได้แล้ว ซึ่งจุดเด่นของเขาคนนี้ก็คือ เพลงกระบี่มังกรแหวกว่าย และปราณอัคคีอันร้อนแรง ผู้ชมเห็นดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะส่งเสียงอุทานด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจ กระบี่มังกรแหวกว่าย เป็นการเคลื่อนไหวที่ควบคู่ไปกับพลังความร้อนของเปลวไฟ ความทรงพลังของกระบวนท่านี้ไม่ด้อยไปกว่าเพลงกระบี่ของลู